วันนี้ผมมีนัดแข่งกินกับนักมวยครับผม โอ้ย
ต่อยมวยก็ชนะมาเยอะแล้ววันนี้อยากมาชนะนักกินบ้างไง
อ๋อ เอ้ย เอาเรื่องผมชอบอืมอร่อยจริงอ่ะ
ต้องตามแล้ว
โอ้ my god ตามมาติดว่ะท่านผู้ชมพี่เป็นนักมวยจริงปะเนี่ย แอบก็เนี่ยซุ่มซุ่มไม่ซุ่ม
ต้มแล้วเก่ง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาคำหยาบคายและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่คอยถามน้องๆว่าขอเซ็ตยอสูตรต่อ สุดพอสี่หมอสองห่อใส่ไข่ ไม่เกี่ยวแฮ่
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน สวัสดีสมาชิก Nat Stonie แปดแปดแปด ด้วยครับผม โอ้โห วันนี้ผมก็ <laughs> อยู่ที่กทมหรือว่ากรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์มหาบดินทราธิราชบรมนาถบพิตร <laughs> ก็วันนี้นะครับผมเราก็อยู่ที่ร้าน Natural Scene by Klang-Pleng นะครับผม ร้านนี้เราเคยมาแล้วนะครับผมจาก อี พี ก่อนหน้านี้ถ้าใครยังไม่ดูลองกลับไปดูก่อนได้นะครับผมเพื่อจะได้มีข้อมูลก่อนก่อนที่จะมาดูคลิปนี้ก็ได้นะ วันนี้ผมมีนัดแข่งกินกับนักมวยครับผม โอ้ยในชีวิตนี้ยังไม่เคยแข่งกินกับนักมวยนะ ถ้าใครติดตามผมมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ จะรู้นะครับผมเคยไปแข่งกินกับนักกล้าม ผมเคยไปแข่งมาแล้วนะครับ แต่วันนี้ครับผมผมจะมาแข่งกินกับนักมวยนะท่านผู้ชมแบบอุ้ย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 อย่างเงี้ยครับผมแบบโยกสับโยกอะนะ บอกเลยนะครับว่านักมวยที่ผมมาเจอวันนี้เนี่ย ชื่อเสียงเรียงนามเขาค่อนข้างแบบจัดจ้านอยู่นะเพราะวันนี้เดี๋ยวปะทะกันเดี๋ยวเราไปเจอพี่นักมวยของเราที่ผมพูดถึงกันก่อนดีกว่าครับผมไปไปดูกัน
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ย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 
เอส เอเค เอเค เอเค
เฮ้ยเฮ้ย
เอเคเอ้ย
เฮ้ ยเฮ้
เอ้ย
ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมบีปตทฉลามร้ายแห่งเมืองชลครับผม
เยดเคนี่นะครับผมท่านผู้ชมนักมวยที่ผมจะมาลงนวมด้วยวันนี้แฮ่ไม่ใช่
เฮ้ยได้กินกินวันนี้มากิน
<laughs> วันนี้มากินวันนี้มากินใช่ครับ
ใช่ใช่
สวัสดีนะครับพี่พี่บีใช่ไหมครับ
สวัสดีครับผม ครับผม
ผมถามพี่หน่อย วันนี้คิดยังไงถึงอยากมาแข่งกินกับผมเนี่ย
ก็ต่อยมวยก็ชนะมาเยอะแล้ววันนี้อยากมาชนะนักกินบ้างไง
อ๋อ เอ้ย เอาเรื่องผมชอบพี่เคยแข่งกินมาก่อนไหมนี่ผมถามพี่ก่อน
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลยก็เนี่ยวันนี้ครับผมก็คือถือว่าเป็น ไฟแรกของพี่เลยเป็นการแข่งกิน
ใช่ครับผม
อันนี้ผมถามพี่หน่อยพี่ชกมากี่ครั้ง
เป็นร้อยแล้วครับผม
เป็นร้อย
ใช่
โอ้ยเชี่ยเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชมผมก็กินมาเป็นร้อยเหมือนกันนะซึ่งวันนี้คนละสาย <laughs> แต่ว่าเขาจะมาแข่งกินกับผมนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมผมต้องบอกก่อนว่าคือพี่บีเขาเนี่ยก็เป็นนักมวยนะครับคือเขาต้องออกกำลังกายและเขาต้องดูแลสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องอาหารสำหรับพี่สำคัญไหม
สำคัญมากครับก็ใช่
สำคัญใช่ไหม ถ้ายิ่งถ้าช่วงก่อนแข่งนี่อาหารนี่พี่ต้องคุมไหมครับผม
ต้องคุมอย่างเข้มเลยครับเพราะว่าต้องลดน้ำหนักลงไปเยอะเหมือนกัน
อย่างเข้มเลยใช่ไหมพี่ คือเข้มๆเลยใช่ไหมแบบเป็นฟองมีฟองไหมปกติพี่กินฟองไหม
ไม่ใช่ <laughs> หมายถึงอาหารหมายถึงอาหารที่ไม่ใช่ครับ
ไม่คนละคิด ซึ่งวันนี้ครับผมบอกเลยว่าอาหารที่ผมจะพาพี่มากินก็คือร้าน Netural Scene by Klang-PlangPleng ซึ่งอาหารร้านเขาเนี่ยผมมากินจาก อี พี ที่แล้วแล้วพี่คือผมบอกพี่เลยว่าอาหารร้านเขาเนี่ยรสชาติดีและเป็นอาหารคลีนที่ดีต่อสุขภาพพี่แน่นอนเพื่อไม่ให้มีการรอช้าเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันเลยดีกว่าพี่วันนี้คอนเทนต์เป็นประมาณนี้นะพี่พี่จะกินอะไรก็ได้แล้วแต่พี่เลยเราจะนับแคลอรี่ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือเค้กหรืออะไรเราจะนับแคลอรี่ให้ท่านผู้ชมดูวันนี้กินให้ได้แคลอรี่เยอะที่สุดพี่
อ๋อจัดไป
แต่พี่ดูเครื่องดื่มดีๆนะเครื่องดื่มร้านเขามันจะมีบางอย่างที่เป็นศูนย์แคลนะ
โอ้โห
คือถ้าพี่กินไปคือแบบศูนย์แคลแล้วไม่แคลไม่ขึ้นนะ
ไม่มีประโยชน์อะไร
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปดูในร้านกันดีกว่าท่านผู้ชมว่าวันนี้เราจะกินกันเยอะขนาดไหนนะครับผมก่อนเริ่มคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมวันนี้ขอไลค์ให้ถึง ห้าพัน ไลค์ถ้าไลค์ถึง ห้าพัน ไลค์ผมจะไปกินหมูปิ้งนักมวยนะพี่มีหมูปิ้งด้วยใช่ไหม
อ่าใช่หมูปิ้งนักมวย
เออ ถ้าไลค์ถึง ห้าพัน ไลค์ผมจะไปกินหมูปิ้งนักมวยนะครับผมผมจะไปหาพี่ที่ค่ายเลย
จัดไปมาบุกค่ายเลยดีกว่า
เอาเด็กเด็กที่ค่ายมาแบบห้าหนึ่งอ่ะผมอยากเจอแบบห้าหนึ่งอยากอยากโดนลุมอ่ะครับ
เออ
ได้นะพี่
จัดไป
ได้ครับผมขอห้าพันไลค์นะท่านผู้ชมไป
ได้ครับผม
ไปเข้าร้านกันดีกว่า let's go สวัสดีครับพี่วิชาสวัสดีครับ อันนี้เป็นเอ่ออัญชันมะพร้าวพี่ อันนี้เขาเสิร์ฟมาให้ชิมก่อน คือเขาทำเขาเอามาตัดกำลังเราพี่ กินก่อนพี่สดชื่น
เฮ้ยกินแบบท้องดีเลยอะ
ก็วันนี้เดี๋ยวชุดแรกพี่ชุดแรกที่เราแข่งกันเราเอาเหมือนกันก่อน
ได้ได้
เอาสเต็กไก่มาสองจานพิซซ่า junior ชีสสองเห็ดทรัฟเฟิลสองพี่ก็มีพาสต้าอ่าพาสต้าอันนี้อร่อยพี่ เออ
Scallop truffle
ใช่ใช่ใช่ทรัฟเฟิล <laughs> สองครับผม แล้วก็เอาเป็นพริกแห้งหนึ่งขี้เมาหนึ่งก็ได้ครับ ขนมปังกระเทียมชีสเอาสองครับ น้ำดื่มพี่เอาน้ำอะไรไหมเอาที่มันมีแคลอรี่นะพี่
เอา ได้ ไม่สูงแค่นี้ตัดไปเลยเอาที่มีแคลอรี่เยอะ
ส่วน <laughs> ใช่ไหมอ๋อโกโก้สองครับ ชาไทยหนึ่งชาเขียวหนึ่งเค้กเอาทุกอย่างเลยครับ อย่างละชุด ผมว่าชุดแรกก็เต็มโต๊ะนะ
ใช่เต็มโต๊ะแล้วไม่รู้จะวางตรงไหน
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
ตอนนี้เราก็สั่งอาหารชุดแรกไปแล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งบอกเลยว่าประมาณ ยี่สิบ เมนู
ใช่
ประมาณครับผมประมาณนะ พี่บีคิดว่าพี่กินได้กี่เมนู
ขั้นต่ำแล้วต้องมีสิบกว่าเมนูนะ
เต็มที่ โอ้โหสุดยอดผม
นี่
ผมชอบพี่ตรงนี้แหละ
<laughs> ต้องมีเป็นสิบ
เราอย่าไปอ่อนแอ
ใช่
เราต้องเข้มแข็ง งั้นเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรารออาหารมาก่อนดีกว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวเรารออาหาร เอาละครับผมตอนนี้เราก็ได้ <laughs> ชุดแรกมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ครบนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวเราจะกินก่อนเลยกินไปแล้วเราก็รอไป
โจ
คือถ้าพี่ไม่อิ่มอ่ะหรือว่าผมไม่อิ่มเราก็กินไปเราก็สั่งไปได้นะพี่
อ๋อจัดไป
จัดไปครับผมเฮ้ยทำไมพี่ทำเสียงน้อยๆอย่างนั้นนะ
ใช่ โอ้โหดูดิ
พี่ต้องเข้ม <laughs> พี่ต้องเข้มแข็งเหมือนตอนแรกที่มาดิพี่
ต่อยมวยก็ชนะมาเยอะแล้ววันนี้อยากมาชนะนักกินบ้างไง
อ๋อ เอ้ย เอาเรื่อง
จัดไปครับนี
เออมันต้องอย่างนี้พี่
่
อันนี้ก็คือเป็นชุดแรกเราเหมือนกันเลย ก็เดี๋ยววันนี้เราจับเวลากินกัน สามสิบ นาทีนะท่านผู้ชม สามสิบ นาทีโอเคไหมพี่
โอเคป่ะ
โอเคนะสามสิบ นาทีก็ประมาณเวลากำลังดี ก่อนเริ่มกินกันนะ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์จากทางร้าน Natural Scene กลางแปลงนะครับผม ขอขอบคุณมื้ออาหารมื้อนี้ด้วยนะครับผมที่ให้พวกผมได้มาปะทะกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากมากินตามผมมากินเมนูน่ากินน่ากินแบบนี้นะครับผมแบบได้เยอะๆอร่อยอร่อยแบบจุกๆแบบนี้นะก็สามารถตามพวกผมมาได้นะครับผม
แอม
ร้านเขาเนี่ยอยู่ที่ถนนพระอาทิตย์นะครับผมอยู่กทมร้านหยุดทุกวันพุธเปิด สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มนะครับผมตามกันมากินได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจให้ตรงหน้าจอเลยนะครับผมและสำหรับใครที่ไม่สะดวกมากินเองก็สามารถสั่งผ่าน GrabFood Line Man Robinhood ได้เลยนะครับผมสามารถสั่งช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับผมมาตอนนี้เราก็พร้อมแล้วเดี๋ยว สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
โอ้ย
เราเริ่มเลยนะครับผมสามสิบนาทีนะครับ
เริ่มเลยดีกว่า จัด จัดไป
อ่าตอนนี้เวลาเริ่มแล้วครับอันนี้ผมก็ดูเวลา
อันนี้เราอยากกินอะไรเรากินอะไรใช่ไหมครับ
กินเลยครับผม
อืม
กินก่อนเลยได้เลยเริ่มสเต็กก่อนเลยผมอะ
สเต็กนี่เบาๆไปก่อนออเดิร์ฟออเดิร์ฟก่อน
อือหือโอ้ยอร่อย
อืม อร่อย
โอ้ยหนังกรอบหนังกรอบ
อร่อยแถมสุขภาพดีด้วยนะอืมราดน้ำซอสนี่ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่
ใช่ครับผม รสชาติดีมาก
อืม
นี่จานนี้ที่เรากินนะครับจานแรกไก่จุกๆแบบนี้เลยนะเป็นสเต็กอกไก่สามร้อยห้าสิบแคล
อืม
แต่ตอนนี้ยังไม่หมดแคลยังไม่ขึ้น
น้อยมาก สามร้อยห้าสิบแคล
ก็ ครับสองร้อยห้าสิบแคลไปแล้วครับผม
ต่อให้ก่อนเดี๋ยวผมตามไปที่หลัง
นี่ครับผมต่อไปผมเป็นพิซซ่าจูเนียร์ อืม อุ้ยอร่อยมาก
มันต้องตามแล้ว
โอ้ my god อืมตอนนี้สามนาทีแล้วครับผม
อืมหมดแล้ว
เอาหมดแล้วพี่หมดแล้ว พี่บีก็ตามผมมาติดๆนะครับผมสามร้อยห้าสิบแคลทั้งคู่ อืม อือ
ต่อยกที่สองครับของผมยกที่สองลองลองดูว่าผมเนี่ย อืม ทั้งกรอบทั้งนุ่มเลย
ทั้งจานนะครับพิซซ่าจูเนียร์ที่ใส่มาพี่มีกี่ชิ้นนะพี่หกป่ะ
หกชิ้นอ่ะ
ห้าชิ้น ห้าชิ้นนะครับผมหกร้อยแคลเองนะ
อืม
คือเมื่อกี้ที่เต็มๆเลยอ่ะ
ดูดิแค่นี้ก็จะอิ่มแล้ว หกร้อยแคล
หกร้อยบวกสามร้อยห้าสิบ
อืมเก้าร้อย
เก้าร้อยห้าสิบ
ได้โอ้
ยังไม่ถึงพันอย่าตื่นเต้น อืม ตัดนี่ก่อนเลยครับผม พาสต้าพริกแห้งเส้นสดนะครับ สดไก่ อือ รสชาติดีเหมือนเดิม เหมือนครั้งที่แล้วที่มากินเลยครับ
อืมคุณ
อร่อยเหมือนเดิม
คุณเคยมากินแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเคยมากิน
อืมสุดยอด
แต่พี่ครั้งแรกใช่ไหมครับ
อ่าครั้งแรกแต่อร่อยมากอ่ะ
อืม โอ้ยขนมปังมาพี่ขนมปังมา อันนี้อร่อยมาก กระเทียมครีมชีส
ไม่มีปัญหาสำหรับผมกินได้เรื่อย
เออดีพี่ผมได้ยินอย่างนี้ผมก็สบายใจ อันนี้จานละสองร้อยห้าสิบแคลเองนะ
ๆอืม
เนี่ยพี่ที่มาเยอะๆแบบเนี้ยให้ท่านผู้ชมดู
กินเยอะ กินเยอะขนาดนี้สองร้อยห้าสิบ
ที่แบบ เออดูดิ เนี่ยโคตรใหญ่อ่ะสองร้อยห้าสิบแคลอ่ะ มาครับผม มาขี้เมาต่อ โอ้ยขี้เมาก็น่ากินอุ้ยควัน ดูควัน โอ้ยร้อน ยิ่งร้อนเลยนะ
อืมหมดแล้วครับมา
อืม อืมเรื่องว่ะเฮ้ย
ของ
ตามมันจะติดว่ะท่านผู้ชม
ของแค่นี้
พี่พี่เป็นนักมวยจริงปะเนี่ย แอบก็เนี่ย
ซุ่มซุ่มซุ่ม
ไอ้ตุ้ม
ซุ่มแล้วกิน
อืม
ดูรสชาติผัดขี้เมาแบบเข้มข้นมากอ่ะกลิ่นแบบ
เหมือน
ขึ้นมาเลยอะ
แทบจะเหมือนปกตินะพี่นะที่กินปกติ
ใช่
ผม มาครับตอนนี้สิบสองนาทีแล้วนะ
อืม เวลารวดผ่านช่างผ่านไปรวดเร็วเลยเลย
อันนี้หมดไปแล้วหนึ่งแก้วครับบวกเข้าไปอีกร้อยห้าสิบแคลครับผม มา นี่พาสต้าครีมเห็ดทัฟเฟิลนะครับอันนี้คือผมบอกเลยว่าถ้าใครมาอันนี้ผมพูดจริงต้องสั่ง คือมันโคตรอร่อยนะผู้ชม จริงมันโคตรอร่อยเดี๋ยวพี่พี่บีได้กินถ้าพี่บีชอบนะพี่บีจะอร่อยมาก
วันนี้ผมกำลังตามไป
อืม คือเขาให้ครีมเห็ดเขาแบบ
หมดแล้วครับคากิมาแล้ว
ล้นๆเฮ้ย เฮ้ยผมว่าซุ่มแล้วแหละผมมาเจอสายซุ่มแล้วนะผู้ชมเฮ้ย
สุดยอดจริงผมดูแต่ในช่องใช่ไหมพอไม่เห็นกินจริงๆ ผมพูดอะไรไม่ถูกเลย
เพราะอะไรพี่ก็อิ่มหรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้ กินโหดมาก
หมดแล้วครับผมอีกสองร้อยห้าสิบแคลครับผมท่านผู้ชม อันนี้ขนมปังกระเทียมชีสนะครับรอบที่แล้วผมกินตอนเย็นไว้พี่แต่รอบนี้ร้อน
กินทันแล้วนะ
บอกเลยว่าอร่อยแน่นอน ดู
อืม
ดูดูโอ้โหควันเชี่ยโคตรน่ากิน รออะไรล่ะครับวัยรุ่น
ต้องตามไปแล้วเนี่ย
อืม อืม หอมอร่อยมาก สั่งอาหารเพิ่มหน่อยครับ
เพิ่มขนมปังกระเทียมครีมครีมชีสอีกสองแล้วก็พาสต้าซุปชีสเห็ดทรัฟเฟิลอีกหนึ่งครับ
พิซซ่าอีกสี่ถาดด้วยนะพี่
ของจริงว่ะ ผมนี่เหนื่อยใจแพ้เลย
เฮ้ยพี่ยังไม่อิ่มไม่สบาย
โอ้ยยังได้อยู่ได้อยู่อีกไม่กี่จานนะ
อืม ใหญ่อยู่จ้ะหมดแล้วนะครับผมขนมปัง โอ้ยขนมเค้กมาแล้ว เอาเลยครับ ขอบคุณครับ อันนี้พี่บีผมบอกเลยตัวนี้ขอแนะนำอร่อยมากเป็น
อืม
Japanese Cheesecake อันนี้พี่กินเข้าไปมันจะละลายในปากเลย จริง
เฮ้ยผมหมดไปจานแล้วนะ
โอ้ยหมดแล้วว่ะ
นะ
อันนี้เรากินของหวานก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปสลับข้าวอีกนะ
ได้ได้ได้อยู่อะ
มาซัดสิครับวัยรุ่นมาครับเติมแคลเข้าไปครับผม อืม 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 นี่ครั้งที่แล้วผมไม่ได้กินอันนี้เป็น mix mixed berry นะครับผมข้างบนก็จะใส่พวกผลไม้เสริมวิตามินซีนะ
อืม
เป็นพานาคอตต้านะครับคือแน่นๆเลยแต่อันนี้อันนี้พี่กินไม่ใหญ่ว่ะใหญ่ใช่ไหม
ยกให้ดีกว่าผมยกให้
ยกให้เลย
ผมเสียสละให้เลย
เอาเสียสละให้ อืม
น้ำหมดไปแล้วครับหนึ่งแก้ว
อ้าวหมดไปหนึ่งแก้วบวกร้อยห้าสิบครับอันนี้
อืม
เอาครับผม หมดแล้วครับ พานาคอตต้า mix berry
นี่ผมก็หมดแล้ว
อุ้ยหมดเหมือนกันว่ะ
อืม
ครับ นี่เป็นพานาคอตสตรอเบอรี่นะ ว้าว อืม ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดนาทีนะท่านผู้ชม
นี่คือราดใช่ไหม
ใช่ครับลาดเลย ไหนผมขอลองดิรอบที่แล้วผมไม่ได้กินชาเขียว
อร่อยนะครับเมื่อกี้ผมกินไปแล้ว
อร่อยพี่
กินกับสตรอเบอรี่ยิ่งอร่อย
โอ้ยอร่อยว่ะ
ใช่
แต่มันอร่อย อร่อยจริง
อืม
ละลายในปากพี่
ช่วยได้ดีเลยครับ
อืม อ่าชาเขียว
เนี่ยของหวานเนี่ยแหละแคลเยอะดี
ใช่ผมก็ว่าแหละเราน่ากินของหวานตั้งแต่แรก
ใช่
ร้านเขามีอาหารหลากหลายพี่เราต้องกินหลากหลายที
เรามันสายชิลแล้วกินไปเรื่อย
สักชั่วโมงนึง นั่งไป
ผมว่าผมกลับบ้านก่อนแล้วกัน
ใจเย็นพี่อยู่ด้วยกันก่อน
อยู่ด้วยกันเนี่ยโอเค
อืม อืม อร่อยมาก อันนี้ก็อร่อย คือถ้ามานะครับขนมปังกระเทียมครีมชีสกับพาสต้าครีมเห็ดทัฟเฟิลนะท่านผู้ชมต้องสั่งนะครับผมบอกเลยอร่อยมาก คือแบบ อือหือ
อืม หลวกเพิ่มให้ผมนะครับนี่
ตอนนี้ผม อุ้ย เอาเรื่องว่ะพี่
ของหวานสู้สู้
มาแล้วพิซซ่ามาแล้วพี่ โอ้ยพิซซ่ามาอีกแล้ว พี่เอาของหวานเพิ่มบอกได้นะ ซัดก่อนเลยกำลังมาร้อนๆเลยนะครับอันนี้ดูครับดึง อุ้ยดูดู โอ้โหเนี่ยมาร้อนๆจะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม อืมโอ้ยโคตรอร่อย อันนี้เป็นพานาคอตต้าพี่พานาคอตต้าสตรอเบอรี่
อร่อยมาก
ก็ถ้าใครอยากให้ผมไปกินนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์คลิปนี้ถึง ห้าพัน ไลค์นะจะไปแข่งกินหมูปิ้งที่ค่ายเขานะครับค่ายชื่อค่ายอะไรนะพี่
ค่ายวีนัมเทรนนิ่งแคมป์ครับ
อืม
ที่พัทยาครับใช่ครับ
เราอยู่ใกล้ๆเลยใกล้กันเลย
เดี๋ยวมาบวกที่ค่ายผมได้
ได้ครับได้
ให้ผมมีสักห้าคนได้ไหม
ได้ครับ
แล้วคนเดียวพอ
ได้ ห้าหนึ่งครับน้องๆถ้าอยากเห็นนะครับ ห้าพัน ไลค์นะ จัดให้เลย เฮ้ยแต่นี้ส่วนตัวผมแล้วเขากินเยอะนะท่านผู้ชมถือว่ากินเยอะนะดูดิ พอๆกันเลยอ่ะแค่เหลืออันนั้นอ่ะ
ได้เลยครับ
แล้วก็น้ำสองแก้ว
อย่างน้อยก็ตามไป ได้อยู่
อืม อืม โคตรยืด ต้องบอกกันว่า สามพันกว่าแคลเอาจริง ถ้าเราไปกินอาหารข้างนอกอย่างผัดกะเพราจานหนึ่งอะมันประมาณห้าร้อยแคลนะ แบบทอดน้ำมันไข่ดาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมจานหนึ่งห้าร้อยแคลไม่อิ่มด้วยร้านทั่วไปก็จะใช้น้ำมันพืชไอ้ปกตินะครับก็จะเป็นไขมันไขมันที่เป็นไขมันแบบ เออไขมันไม่ดีอะท่านผู้ชมแต่ที่ร้านนี้นะครับผมร้าน Natural Scene by Klang-Pleng เนี่ยผมบอกเลยนะครับวัตถุดิบทุกอย่างเขาคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับพี่เจ้าของร้านเขา ใส่ใจกับวัตถุดิบทุกอย่างจริงไม่ว่าคุณจะเป็นคนกินอาหารประเภทคีโตก็กินได้นะครับผมรักสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยคือกินได้หรือใครจะไม่รักสุขภาพก็แล้วแต่กินอาหารพวกนี้ไปยังไงมันก็ดีต่อสุขภาพ
ใช่ครับ
ใช่มันมันเป็นผลดีกับตัวเราเองด้วยนะครับผมบางทีเราควรจะดูแลตัวเองก่อนที่มันจะเกิดโรค ในอนาคตข้างหน้าดีกว่าครับผมการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับผมหล่อเลย
คุณหล่อ
โคตรหล่อเอาเรื่อง
ปกติเห็นแต่ว่าบ้าบอๆวันนี้มีสาระเฉย
เออวิสาระเฉย เอ้ยกินกินกินพี่ กินอะไรรอเลยเนี่ยเหลือแต่โกโก้แล้ว
เรียบร้อย
โอ้ยเฮ้ยพี่บีงเอาเรื่องเนี่ย ทำเป็นเล่นเลย อันนี้โกโก้เฮ้ยแต่โกโก้ อร่อยมากชอบมากเลยใช่ไหมอร่อยไหมพี่
อร่อยครับผมกินหมดแล้ว
โกโก้เหมือนกินแบบข้างนอกเลยรสชาติอะ เหมือนกันเลยไม่ต่างเลย รสชาติดีมาก
เรียบร้อยอีกหนึ่งแก้วนี่ครับผมขอกินเมนูนี้ก่อนครับที่คุณบอกว่าอร่อยนักนักหนาเนี่ย
ครับ โอ้มันเย็นหมดแล้วมั้งนะพี่กว่าพี่จะกิน
โอ้ย ยังได้อยู่
จริงๆมันควรจะกินแต่แรกๆเพราะมันเป็นขาวอ่ะถ้าพี่กินจานนี้หมดอ่ะถือว่าพี่เป็นนักกินได้เลยมาครับผมเมื่อไม่การรอช้าพิซซ่าอีกสี่มาแล้วเหลืออีกสามอีกสามถาดนะครับ
แล้วดู
นี่ผมดึงให้ดูคุณผู้ชม ปึ๊บดู
อืมกำลังร้อ้นๆเลยนะเออร้อนจัดจะกินได้ไหมเนี่ย
โอ ยเฮียร้อนจัด ร้อนจัดแต่มันกินร้อนๆมันอร่อยจริงคุณผู้ชม พิซซ่ามันต้องกินร้อนๆนั่นนะ ดูควัน อืม
อืม
อืม อืม
อืมอร่อยจริง
อร่อยไหม
อืม
โอ้
ขนาดเย็นนะเนี่ยขนาดผมกินตอนเย็นๆอ่ะยังอร่อยเลยไม่เคยกินเลยครับ
เคยกินไหมพี่ ไม่เคยกินเลยนะ
เห็ดทัฟเฟิลเนี่ย
เอาน้ำเพิ่มดีกว่า เอาแบ็คโกโก้แก้วหนึ่งแล้วก็เอามะพร้าวมาอีกแก้วหนึ่งเลยพี่มะพร้าวอัญชัน อร่อย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยทะลุกำแพงจริงเนี่ย
โอ้ยยืดจริง
โอ้ยโคตรดี มาครับนี่ อือหือ เอาครับหมดไปครับผม บวกเพิ่มครับบวกเพิ่ม นี่ผมว้า อืม เอ้ย มาครับผม ถาดที่ สี่
อ่ะที่สี่แล้ว
โอ้ย
วันนี้ผมนั่งนับให้ได้แล้วเนี่ย
โอ้โห ยืดลูกชิ้นอ่ะ อือหือ
<coughs>
มาแล้วครับผมตอนนี้อีกอันหนึ่งที่ผมสั่งไว้ตั้งแต่ตอนแรก
นี่ยังไม่พออีกเหรอ เอาจริง
แล้วมันเยอะด้วยนะเนี่ยเนี่ย โอ้
ยอมได้ไงสำ
อืม
อย่าให้เสียชื่อสำหรับ
อืม ครับผม เออนี่อร่อยมากนะเป็นมะพร้าวอัญชันนะครับ ไอเนี่ยไม่ใช่น้ำแข็งนะท่านผู้ชมมันคือมะพร้าว
มันคือ
เออมันคือมะพร้าวที่เขาไปทำเป็นน้ำแข็ง
อืม
เออแล้วก็ผสมน้ำอัญชันเข้าไปให้สีสวยอุ้ยชิบหายแล้วพี่
นี่คุณยังไม่พออีกเหรอ
<laughs> ผมว่าเราควรเบรกเค้กไว้
นี่คุณยังไม่พออีกเหรอ
พี่ไม่เคยเห็นคนกินเยอะแบบนี้ใช่ไหมไม่เคยไม่เคยได้สัมผัสใกล้ๆใช่ไหม
ไม่เคยเลยผม ผมอึ้งเลยนะ <laughs> ผมเคยเห็นแต่
ใน
ใน YouTube
ในยูทูบ
โอ้
ตัดต่อป่ะพี่บอกเข้าไปตัดต่อไหม
ใช่ ไม่มีตัดต่อเลยครับวันนี้เห็นกระตาผมยังอึ้งเลย ผมว่าผมกินเยอะนะ
อืมอืมแต่พี่ก็กินเยอะอันนี้จริงอันนี้จริงอืมไม่อวยพี่นะ พี่กินเยอะจริงแต่ว่าในฐานะคือพี่เขาไม่ได้เป็นนักกิน
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นนักมวยที่เยอะมาก
เอาอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
ใจเย็นๆครับ เค้กยังไม่มาเลย มาแล้วพี่อันนี้อันนี้หมดแล้วใช่ไหมครับพี่หมดแล้วหมดแล้ว
มื้อ
เขาบอกหมดแล้วนะครับหมดร้านแล้วไอ้
ที่สุดท้ายแล้วอืม
อ่ะฮะ อืม อืม คำท้ายพี่
สุดยอดื
อ ม
นี่น้ำสองแก้วสุดท้าย
หมดแล้วครับผม อันนี้เป็น black โกโก้ท่านผู้ชมครั้งที่แล้วผมก็ไม่ได้กิน สีมันจะดำมากดำเหมือนแบบ เมกาโน่เลยอันนี้ไม่เคยกินเลยเหมือนกัน ลองดู อุ้ยมันจะเข้มๆเลยนะท่านผู้ชมเข้มๆได้กลิ่นโกโก้ชัดเจนมากเข้มเลยอันนี้แบบสายเข้มเลยดุดัน ดันตามชื่อเลย black โกโก้
ไม่ขมใช่ไหมครับ
ไม่ขมไม่ขมพี่
ไอ้นั้นมันคนละดีด
คนละดีดใช่ไหมพี่คนละดีด
ไม่ใช่คนละดีดกันใจเย็นใจเย็น
ก็ วันนี้ครับผมก็ประมาณนี้เป็นไงกันบ้างครับผู้ชมชอบคลิปของพวกเราวันนี้หรือเปล่าผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะวันนี้ก็สรุปแคลอรี่ที่ผมกินไปทั้งหมดนะครับ
นะครับ
หกพัน กับ ห้าสิบ แคลอรี่นะครับผมก็คือถ้ากินแก้วนี้หมดก็เป็น หกพันห้าสิบ สำหรับพี่บีพี่บีวันนี้เท่าไหร่นะพี่
ก็ สามพันสามร้อยห้าสิบครับผม
โอ้โหเอาเรื่องวันนี้ครับผมผมก็ฝากร้านไว้ด้วยแล้วกันครับผมกับร้าน Natural Scene by Klang-Pleng นะครับผมสำหรับใครที่อยากตามพวกผมมากินก็ตามมาได้ร้านหยุดทุกวันพุธนะครับผมเปิดทุกวันแต่หยุดทุกวันพุธตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มนะครับผมร้านอยู่ที่ถนนพระอาทิตย์นะครับลิงก์แฟนเพจผมก็จะฝากไว้ให้ตรงนี้สำหรับใครที่อยากตามมากินก็ตามกันมาลองชิมกันได้ครับผมบอกเลยว่าอาหารร้านเขาเนี่ยเป็นอาหาร healthy สุขภาพคีโตก็กินได้นะครับผมสำหรับคนรักสุขภาพอยากจะลองกินอาหารอร่อยๆที่มีคุณภาพที่ดีก็ลองมากินกันได้นะครับผมกับร้าน Natural Scene by Klang-Pleng นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันแล้วก็ฝากพี่บีด้วยนะครับผมพี่บีครับฝากเพจ
ครับผม
Facebook เป็น Facebook ไหมพี่หรือว่าผลงานติดตามได้ที่ไหน
ก็ติดตามได้ทางไทยไฟครับแล้วก็ Facebook ปตทวรุจิรวงศ์ครับผมก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับผม
อ่าตรงนี้ครับผม ครับผมก็ฝากติดตามพี่บีไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเป็นคนไทยนะครับผมที่สร้างชื่อเสียงสร้างมวยไทยให้ชาวต่างชาติได้รู้จักศอกไทยเข่าไทยนะครับผม
แหมพูดดีพูดดี
ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในการที่ผมจะลงคลิปในครั้งหน้าก็ฝากไปด้วยแล้วกันวันนี้แนทลาไปก่อนไม่มีแล้วเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ